โย่หวัดดีวัยรุ่นเมกาทุกท่านนะวันนี้จะพามานี่รีวิวเจ้า Z400 ของน้องอะไรนะ
ฟุกครับ
ของฟุกเนาะเรามาดูกันว่าน้องเขาแต่งอะไรบ้าง อันนี้น้องเขาวิ่งแก๊ปเองส่งเองเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวเรามารีวิวเราก็ถามว่าน้องออกเองยังไงแบบ ขยันขนาดไหนว่าถึงส่งมาได้ขนาดนี้อะไร ดูดีของแต่งก็ค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวเรามาถาม
คือ แต่งเรื่อย
ใช่น้องเขาแต่งเรื่อยๆแล้วเรามาถามว่าข้อดีข้อเสียน้องเขาใช้มาหลายโลแล้วนะ
ๆใช่
เดี๋ยวเรามาถามข้อดีข้อเสียกันนะเดี๋ยวไปรีวิวของแต่งกันเลยดีกว่ามีอะไรบ้างมา
ฮะ ก็ อย่างแรกก็เอาละจากข้างหน้ามีพวกบังโคลน
มังโคดอันนี้
เป็นฟิล์มลอยน้ำลายคาร์บอนฮะ
เป็นฟิล์มลอยน้ำนี่กลุ่มยันว่างนะฝากไว้ด้วยมีเพจด้วยนะไปติดตามด้วยเขาเพิ่งสร้างใหม่ฝากไปกดติดตามด้วยน้องเขาก็ทำช่องนะไปกดติดตามด้วยแล้วกดติดตามให้ผมด้วยสั่นกระดิ่งด้วยอย่าลืมถ้าไม่สั่นกระดิ่งเดี๋ยวกูจะสั่นหน้าพวกมึงอะ
ครับ
ห้าวเกินหยอกหยอกหยอกฮะ
แล้วก็
ไม่มีอะไรอีก
มี แรปฟิล์มไฟหน้า
อ๋อสีคำๆงี้ป่ะ
สีชาครับ
สีชาเขาเรียก
ร้านพี่แม็กสติกเกอร์
อ๋อเอ้ยตอนแรกพี่ก็กะจะไปแรปร้านแกตอนนี้พี่ไม่มีตังค์ไงตังค์หมด
ฮะ เขาแรปดีแต่ว่าอันนี้ผมเอาสติกเกอร์ไปเองอะสติกเกอร์ผมมันเริ่มหมดอายุมันก็เริ่มโผล่ไงแต่ว่ามันยังเรียบอยู่นะ
อ๋อ อืม
ตรงขอบๆมันเริ่มเด้งขึ้นมาหน่อย
เอาของตัวเองไปนะก็ได้ใช่ไหมแต่ปกติร้านพี่แกเขาก็มีของเขาอยู่แล้วนี่
ใช่แต่ว่า ของพี่แม็กดีกว่าอันนี้ของผมมันแบบผมสั่งมามันไม่ค่อยดี
เขาใช้พี่จำได้เขาใช้ 3M
ใช่
ของแบรนด์เขาดีของเขาดี
แล้วก็มีชิวหน้า
ชิวหน้า
ชิวหน้าผมขอไม่บอกเลยเพราะว่าผมหลุดปากบอกรุ่นน้องไปคนหนึ่งแล้วแล้วมันไปพยายามแปลงทำตามเลยตอนแรกอะทรงเนี้ยมีกล้าพูดเลยมีคันเดียวในโลกคันเดียวในประเทศไทยแล้วก็คันนี้คันเดียวแต่ผมหลุดปากไป
เอ้ย ไอ้นี่มันเหมือนของไอ้ของอะไร Z300 ป่ะ
ใช่
Z300 อันนี้เองไปแปลงมาเองใช่ไหม
ฮะ นั่งแปลงเองแปลงขาแปลงยึดอะไรเองหมดเลยแล้วผมหลุดปากไปบอกน้องอีกคนหนึ่งที่ว่าขี่ Z400
อ๋อ แล้วทีนี้เขาทำตามเลย
ใช่
เรียบร้อย
แต่ตอนนี้ก็มีอยู่สองคันมันน้องมันไม่น่าไปบอกใครแล้ว
มันก็จะทรงสูงนะ
ใช่
เท่ดีว่ะ
ตอนแรกมันจะแบบสั้นๆตัดๆหน่อยแบบต้านลม100%เลย
เหมือน อันนี้แบบต้านลมเราขี่สบายขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีอะไรอีก
ฮะ ก็ชิลแล้วก็มีแบบทำสี
ทำสี
เงิน
เงิน
ฮะ
สีเงินตรงเนี้ย
แล้วเป็นข้างหลังฮะ
อ๋อ แล้วก็ข้างหลังนี่สีเงินตรงนี้
ส่วนพวกนี้
แล้วก็อันนี้คือตุ่มอะไรไอ้ตุ่มแดงๆเนี่ย
เป็นปุ่มไฟครับ
ปุ่มไฟอ๋อไฟตรงเครื่อง
ไฟเครื่อง แล้วมันก็จะแบบมีไฟที่ผมแต่งรอบคันไฟป้ายไฟอะไร
อ๋อ พวกป้ายไฟคือกดตุ่มนี้ก็เปิดเลยใช่ไหม
ฮะ
เห็นนะ แล้วมีอะไร
แล้วก็จะมีพวกกระจก
จก
นี่ผมเปลี่ยนไปหลายอันมากสุดท้ายมาใช้ของถูกๆแล้วก็แปลงเองให้มันอยู่เพราะว่าของแพงๆส่วนใหญ่มันสั่นแล้วแบบ
มันหลุดง่าย
น็อตมันคลายมันหลุดง่ายมันปลิวไป
อ๋อ แล้วก็มีอะไรอีก
มีน็อตอุดกระจกครับ
น็อตอุดกระจกแล้วก็อันนี้ป่ะอันนี้แต่งไหมหรือว่าของศูนย์
ใช่ครับเป็นแฮนด์แต่ง
แฮนด์แต่ง
ของศูนย์มันจะตอนแรกมาเป็นแฮนด์หมอบแบบคล้ายๆของพวก MT-09 เลยครับ
อ๋อหมอบจ่าเลยเหรอ
หมอบจ๋าเลยอันนี้ผมแต่งให้มันแบบยกสูงขึ้นมาหน่อยเป็นแฮนด์วิบากของACE Moto
CE Moto เพื่อนพี่ก็บ้าเว้ย
ฮะ
เอาขับ Z900 ใส่ไอแฮนด์ Z300 มันบอกว่าหมอบดีเท่
ใช่ <laughs> แล้วก็จะมีน็อตอุดกระจกครับ
น็อตอุดกระจกนะ
ฮะ
ไม่บอกราคาก็ได้เนาะงั้นนะไม่เป็นไร
<laughs> ส่วนใหญ่มันของผมที่ผมแต่งก็เด็กแต่งอะพี่ผมส่วนใหญ่ผมสั่งมาใส่เองสั่งพวก
อ๋อ
Lazada Shopee อย่างงี้มันถูกอยู่แล้วฮะ
อ๋อ อ๋อก็
ไม่ของแพงๆไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ถ้าแพงจะเป็นพวกท่อพวกอะไรอย่างงี้
แล้วก็มีเอาไปท่ออะไรพูดถึงท่อปุ๊บท่อ
มากกว่า <laughs> ท่อเป็นอาคาโบวิก
ไม้ดาบเนาะ
ไฟดาบครับตัวนี้ซื้อมา2,800
อันนี้เราจะไม่เบิ้ลนะเพราะว่าตอนอยู่หน้าวัด
ฮะ ใช่
2,800 แล้วก็รวมทำคอได้ไหม
คออันนี้ของ Z คือของพวกคาวามันจะมีเอกลักษณ์ถ้า Z3 Z4 Ninja 3 Ninja 4แล้วก็พวก250คือคาวาถอดท่อเดิมปุ๊บแล้วมันจะเป็นคออย่างนี้เลยครับ
เสียบได้เลยเหรอ
เสียบได้เลยครับเพราะหม้อพักมันจะมีอยู่แค่ตรงนี้จริงๆใช่ตัดหม้อพักแล้วมันก็จะลั่นขึ้นแต่อันนี้เสียงมันจะกำลังดี
อ๋อ อ๋อแล้วถ้าเอ้ยเพื่อนพี่มันตัดหม้อพักให้ อ๋อ เอ้ยของเพื่อนพี่แม่งตัดหม้อพักออกไฟลุกเป็นอะไรเลยปับปับปับ
<laughs> ลองสตาร์ทไหมพี่แต่ว่าไม่เบิ้ลมันเสียงมันนุ่ม
ลองสตาร์ทก่อนก็ได้ มันไม่ดังใช่ไหม
ๆใช่
มันก็ดังรู้ว่าเป็นสี่เอ้ยสองสูบ
ใช่สองตู้
แต่ก็ไม่ได้ดังโวยวายเหมือนพวก
ฮะ
ท่อกระป๋องอะไรพวกตัดแคทออกอะเนาะเออมันจะมีแคทลดเสียง
ใช่ แล้ว ใช่
ปิดก่อนก็ได้
คือผมจะบอกว่า400ของคาวาเป็นรถที่ใส่หาท่อใส่ยากแล้วเสียงลงตัวยากมากเพราะว่าเครื่องมันเป็นเอกลักษณ์ของมันคือมันเป็น400แล้วแบบความเนียนความ
มัน
smooth
อ๋อมันเหมือน
เสียงมันแบบมันจะใส่ท่ออะไรมันก็จะลั่นตลอดเลย
อ๋อ มันไม่เหมือนไอ้เครื่องเดียวกับอันนี้ป่ะบล็อกเดียวกันแต่ว่าเขาอัด
คือมันเป็นเครื่องเดียวดีจ้าแต่ว่าเครื่องนินจามันก็เป็นบล็อกใหม่ฮะ
ไอ้นินจา400 อ๋อ
เป็นบล็อก400ใหม่ของคาวาเลย
อ๋อเออเออ
คือนินจา Z4 มันจะเป็นรถรุ่นที่หาท่อใส่ยากมากที่แบบใครสำหรับชอบเสียงนุ่มมันจะแบบหาท่อใส่ยากมากจนสุดท้ายผมมาจบตรงนี้มันนุ่มสุดแล้วครับ
แล้วก็มีอะไรนะป้ายพับ
มีป้ายพับอันนี้ผมซื้อ
ไม่ต้องเอาออกก็ได้เดี๋ยวแล้วแบบเขาเห็น
เดี๋ยวทำให้ดูว่ามันอย่างนี้
แล้วก็มี ไฟท้าย
ฮะ
ด้วยเท่าไหร่ไม่ถามราคา
ไอ้ไฟท้ายของเดิมครับ แต่ว่าป้ายพับผมซื้อของ M Slash มาจากร้านพี่แป๊ะ
แล้วก็แปลงใส่อย่างเงี้ยเหรอ
ซุปเปอร์ไบค์ ใช่ครับแล้วผมเคยซื้อป้ายพับแม่เหล็กมาแล้วมันตกหลุมแล้วมันฟาด
มันตกอ๋อตกหลุมแล้วมันเด้งลงมามันก็จะโดนล้อนี้ใช่ป่ะ
ใช่ ผมเลย ฮะใช่เนี่ยมีรอยง่ออยู่ใช่
พี ก็เคยเป็นแต่ของพี่มันตอนนั้นพี่นั่นไม่สนิทไง
ฮะผมเลยไปซื้อร้านพี่แป๊ะมาของ M Slash ถูกๆ200กว่าแล้วผมก็เอามาลองบูทแหวนแล้วก็ขันให้มันแบบพอตึงมันก็จะแบบเปิดพับได้อย่างนี้
อ๋อมันไม่หลุดใช่ไหม
ไม่เคยหลุดมาหาล้อตั้งแต่ผมใช้มาแล้วเวลาเจอตำรวจเปิดง่ายมากแล้วไม่พอกลางปุ๊บไม่มีหลุดไม่มีร่วงลงมาหาล้อเด็ดขาด
อ๋อ แล้ว
ไม่เคย
เดี๋ยว เราซื้อแม่เหล็กมาเพิ่มแม่เหล็กก็ได้กันนะแล้วก็มีสปูน
แต่อันนี้มัน ผมใช้มานานแล้วมันก็ทนกว่าแม่เหล็กครับแล้วมีสปูน
มีสปูนมีอะไรอีกไหม
แล้วก็
สติกเกอร์นิดหน่อยอันนี้สติกเกอร์ทำเองปะ
เป็นสติกเกอร์แต่งสั่งร้าน ร้านนี้มาครับพี่
อ๋อนี่นะจ่ายสปอนเซอร์ด้วยหยอกหยอกหยอก
ฮะแต่สติกเกอร์โครงผม wrap เองหุ้มเองหรือหุ้มเอง
เออ wrap เองเหรอ
ครับ
ตอนแรกพี่คิดว่าทำสีมานะเนี่ย
ฮะหุ้ม
เองก็อ๋อเงี้ยถอดทั้งคันแล้วก็ wrap เองเงี้ยเหรอ
ใช่ wrap เองฮะ มันจะมีรอยอยู่เนี่ยสี
เนี่ย สีเลือดหมูปะอย่างเงี้ย
ฮะถ้าออกแสงสว่างมันจะแบบเป็นสีแดงสด
อ๋อ พี่มองงี้มันเป็นสีเลือดหมูเนาะ
เพราะว่าตอนแรกรถผมมันเป็นสีแดงแบบผมแต่งผมอันนี้คือชิ้นแรกที่เราทำไงฮะมันทำให้เข้ากับสีรถที่เมื่อก่อนเป็นสีแดง
แล้วก็ล้อนี่ทำสีปะหรือว่าสีเดิม
ล้อสีเดิมครับ
เรามาดูกันดีกว่าน้องใช้รถไปกี่กิโลละ
25,609 กิโล
แล้วถามข้อดีข้อเสียเจ้าคันนี้หน่อยว่าแบบใช้มามันมีข้อดีข้อเสียไง
ข้อดีคือมันขี่ในเมืองก็ง่ายครับพี่แล้ว แบบ คือมันรถมัน control ง่ายสบายเบาผู้หญิงขี่ได้ผู้หญิงขี่กันเยอะมากเลยตัวนี้ถ้าแบบใหม่ๆมือใหม่ส่วนใหญ่ขี่เล่นตัวนี้กัน
แล้วข้อเสียที่แบบเราเจอมาส่วนใหญ่เงี้ย
ข้อเสียคือ อย่างแรกถังน้ำมัน
ถังน้ำมันทำไม
ถ้า ได้ยินไหม
อ๋อมันฟื้อมันคืออะไร
ฟีด แต่มันคือมันเป็นปั๊ม vacuum คือมันจะเป็นปั๊ม vacuum อยู่ตรงนี้มันอัดอากาศดันน้ำมันลง
อ๋อ หมายทำให้มีลมอยู่ข้างในอ่ะ
แล้ว ใช่ใช่ฮะ แล้วทีนี้ ข้อเสียของมันคือน่ารำคาญเวลาขี่ร้อนๆแล้วจอดมันจะชอบดังวีดขึ้นมาเราต้องคอยมาเดินมาเปิดฝาถัง
อ๋อ จริงดิ
<laughs> ใช่ฮะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่เปิดมันก็ไม่เป็นไรมันก็ดังอยู่อย่างนั้นจนว่ามันจะออกหมดแล้วมันก็หายใช่
แต่มันน่ารำคาญใช่ไหม
<laughs> มันจะดังแบบเสียงแหลมเลยวีด
แล้วอันนี้ เคยเจอในนินจา400อะไรอย่างงี้ไหม
เป็นทุกคันนี่
ทุกคันเลยเหรอ
ใช่ของคาวาแท้
ของคาวาจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ฮะแล้วก็นี่ปัญหาที่ผมเจอแล้วผมแก้เองได้
คือ
ฝาเปิดน้ำมันเครื่อง
หลุดบ่อยเหรอ
ไม่ครับมันถ้าส่วนใหญ่รถใช้ไปสักพักแล้วรถใหม่ๆจะไม่เป็นถ้าเกิดรถใช้ไปสัก 6,000 โลอย่างเงี้ยของผมเป็นคือไปเช็คระยะศูนย์แล้ว น้ำมันเครื่อง มันแบบมันค่อยๆเยิ้มออกมาคือมันเป็นจากโอลิงศูนย์มัน ถ้าคนทำรถอ่ะเขา ไปซื้อโอลิงศูนย์มาแล้วก็เอาโอลิงเดิมมาเทียบดูเขาจะรู้ว่าโอลิงมันจะแบนถ้าเกิดมันใช้ไปสักพัก
อ๋อ
คือโอลิงศูนย์มันไม่หนา พอมันไม่หนาปุ๊บน้ำมันมันลอดออกได้
อ๋อ
ทีนี้ผมก็เลยอยากฝากว่าถ้าใครขับรุ่นนี้อยู่ลองทำตามวิธีนี้ดูถ้าเกิดยังไม่เปลี่ยนโอลิงใหม่ลองทำดูเผื่อมันหายเพราะผมทำแล้วหาย
ถ้าใครเจอปัญหาอะไรอย่างงี้เนาะ
คือใช่คือแงะยางลูกยางโอลิงออกมาแล้วกลับด้านเอา
อ๋อ
แล้วก็ขันเอาขันแบบ เข้าไปพอตึงพอแล้วขี่ไปสักพักใช่ฮะก็แบบระดับหนึ่งครับแต่ไม่แน่นมาก
ไม่ต้องแน่นเหรอ อืม
พอขี่ไปสักพักปุ๊บ มั่นใจแล้วว่ามันไม่รั่วหาอะไรมาขีดมาแต้มตรงนี้เป็น mark พอรอบต่อไปปุ๊บ
ให้รู้ว่ามันให้ว่ามันไม่บิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ให้รู้ว่ามันควรถึงบิดถึงระดับนี้ด้วยอะไรด้วย
อืม
แล้วคือพอมาถึงรอบต่อไปพอเปิดปุ๊บพอเราถ่ายมันเครื่องถ่ายอะไรอย่างนี้ เราบอกช่างที่ศูนย์ก็ได้คือถ้าศูนย์พิโลกผมบอกช่างไว้แล้วช่างเขาจะรู้พี่ติ๊กเขาจะรู้
อ๋อ
คือ บอกช่างว่าให้กลับลูกยางด้วยให้กลับลูกยาง
ต้องกลับทุกครั้งไหมหรือว่า
ฝาด้วยใช่ฮะทุกครั้งที่เปิดไม่งั้นมันก็รั่วเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดมันกลับแล้วลูกยางบางทีมันก็แบบเสื่อมแล้วเราเปลี่ยน
อ๋อ เราก็ต้องเปลี่ยนลูกยางใหม่
แนะนำว่าถ้าอยากได้ทนนานๆคือผมทำให้พี่คันหนึ่งไปผมยกลูกยางผมให้ไปลูกยางผมซื้อมาจากข้างนอก
อืม
มันจะหนากว่าของศูนย์นิดนึงแล้วมันเป็นของข้างนอกมันจะทนกว่าของพี่เขาใช้จนตอนนี้ก็ยังไม่รั่ว
อืม
<laughs> แต่ก็ต้องกลับเหมือนกันถ้าเกิดเปิดทุกรอบ
แต่มันนานๆทีกลับเนาะพูดถึงอะแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ใช่ฮะ อันนี้เป็นท่อน้ำหล่อเย็นท่อน้ำหม้อน้ำครับ
ปกติมันจะเป็นสีดำ
ของ สีดำ เป็นของแซมโก้ครับ
อ๋อใช้ดีไหม
ใช้ดีครับ
ไม่รั่วใช่ไหม
ไม่รั่วฮะแต่ว่าผมซื้อผิดขนาดมามันจะเห็นว่ามันจะเล็กกว่าหน่อย
อ๋อ
แต่ว่ามันรัดพอดีแล้วมันก็ไม่เป็นไรใช่ฮะ
มันก็ยังใช้ได้ใช่ไหมแล้วเวลาเปลี่ยนอย่างนี้คือถอดมาน้ำจะไหลไหมพี่สงสัยไหลเลยเหรอ
ไหล ฮะ ผมก็ไล่ระบบน้ำไล่อะไรใหม่ฮะ
อืม
ส่วนใหญ่ผมทำเองหมดครับคันนี้
ใช้น้ำมันเครื่องของศูนย์นะ
น้ำมันเครื่องที่ผมเปลี่ยนเองจะเป็นกรองของฟูจิแล้วก็น้ำมันเครื่องของปิโตรนัส
หรือว่า อืม ดีไหมดีกว่าของศูนย์หรือว่าต่างกันเยอะไหม
ดีฮะ อืมผมสำหรับผมว่าคือผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถี่มันประมาณ3,000 โลผมเปลี่ยนแล้ว
โอ้เปลี่ยนบ่อยอย่างวะของพี่ 6,000โลเปลี่ยนเลย
ฮะผมวิ่งไกลด้วยผมวิ่งใช้ประจำวันด้วยแล้วผมแบบ
อ๋อ
ผมเป็นคนขี่ลากรอบขี่เร็วขี่อะไรเงี้ยผมก็เลยเปลี่ยนบ่อย
พี่แม่งขนาดขับลากรอบพี่แม่ง6,000โลเปลี่ยนทีอะ
ฮะ
ตังค์ไม่มีไงประเด็นอะ
แล้ว ของปิโตรนัสคือที่ผมลองมาคือเสียงมันจะเงียบแล้วรถมันจะ smooth
อืม
มันจะพอๆกับระดับเดียวของศูนย์ของศูนย์มันจะเป็นของอีฟที่ว่ามันศูนย์คาวามทำร่วมกับบริษัทอีฟ
อ๋อแล้ว
เอ้ยเอลบริษัทเอล
เอว
ของเอล
แล้วยางนี่ยางศูนย์หรือว่าอันนี้เราเปลี่ยนมากี่เส้นละ
อันนี้ผมเปลี่ยนมา3 คู่แล้วครับ
สามคู่ ใช้แบรนด์ไหนบ้าง
ก็มีแมสเซเลอร์แล้วก็บิสโตนของเดิมศูนย์
ของเดิมศูนย์นี่รุ่นอะไรนะ
บิสโตนครับ
บิสโตน
อันนี้ก็ของเดิมศูนย์
อืม
แต่คู่หน้าของผมเปลี่ยนใหม่เป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรผมจำชื่อไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นแบรนด์บริษัทเดียวกับพิลารี่กับพวกแมสเซเลอร์
อ๋อ เขาเรียกบริษัทลูกป่ะ
มันก็หนึบหน่อย ใช่ครับแต่โรงงานผลิตเดียวกัน
อืม รู้ตั้งแต่ใช้มารู้สึกถูกชะตากับแบรนด์ไหนมากที่สุด
แมสเซเลอร์
เมสเซเลอร์ทำไมราคาถูก
ถูกด้วยแล้วมัน
ราคาแต่แบบประสิทธิภาพดีอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ดีด้วยฮะ
อืม
หนึบหนึบเลย
สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนยางก็แนะนำใช่ไหม
ที่ผมเคยใช้มา ฮะ
แล้วก็ของแต่ง
สำหรับแบบคนงบน้อยดีกว่า
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคำพูดคำจาอะไรไม่สุภาพก็มาดีสัตว์
ฮะ